พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตอบสนองต่อความต้องการของพระเจ้า และความต้องการในปัจจุบันที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่แปด การต้อนรับประสบการณ์และรับสุขพระคริสต์เป็นกษัตริย์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ประมุข และสามีของเรา เพื่อการก่อสร้างพระกายของพระคริสต์ สำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ ข้อพระคัมภีร์ ยาเอสเคียลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง ข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบแปด สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงข้อสิบห้า โรมบทที่สิบสี่ข้อเจ็ดถึงข้อเก้า โกโลไซบทที่สองข้อสิบเก้า บทเพลงไพเราะบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสี่ สองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสองถึงข้อสาม วันจันทร์ เลขโรมันหนึ่ง เราต้องต้อนรับประสบการณ์และรับสุขพระคริสต์เป็นกษัตริย์ของเรา อาราบิกหนึ่ง จุดสูงสุดในประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของเราคือการมีท้องฟ้าที่แจ่มใส พร้อมด้วยพระที่นั่งซึ่งอยู่เหนือท้องฟ้านั้น ยาเอสเคียลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง ข้อยี่สิบหกถึงข้อยี่สิบแปด วงเล็บหนึ่ง คริสเตียนอย่างเราจะมีท้องฟ้าแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับมโนธรรมของเรา มโนธรรมของเราเชื่อมโยงกับท้องฟ้าของเรา โรมบทที่เก้าข้อหนึ่ง สองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อสิบสอง วงเล็บสอง เมื่อไม่มีสิ่งใดขวางกั้นระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า อีกทั้งไม่มีสิ่งใดขวางกั้นระหว่างเรากับผู้อื่น ท้องฟ้าของเราก็จะใสดุจแก้วผลึก และเราจะไม่เพียงมีมโนธรรมที่ดีเท่านั้น แต่มีมโนธรรมที่บริสุทธิ์หมดจดด้วย กิจการบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบหก หนึ่งติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อห้า ข้อสิบเก้า บทที่สามข้อเก้า สองติโมเธียวบทที่หนึ่งข้อสาม เทียบมัทธิวบทที่ห้าข้อแปด สุภาษิตบทที่ยี่สิบสองข้อสิบเอ็ด สองติโมเธียวบทที่สองข้อยี่สิบสอง อาราบิกสอง พระที่นั่งเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเป็นการสถิตอยู่ที่ทำการปกครองขององค์พระผู้เป็นเจ้า แท้จริงแล้วพระที่นั่งที่อยู่ในวิญญาณของเรา ก็คือตัวของพระคริสต์เอง ยะสยาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบสาม เฮบรายบทที่สี่ข้อสิบหก โรมบทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ด วิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ถ้าเรามีท้องฟ้าที่แจ่มใส พระที่นั่งก็จะอยู่ที่นั่น และเราก็จะอยู่ภายใต้การปกครองและการครอบครองของพระที่นั่งอย่างปกติวิสัย การที่พระเจ้าทรงมีพระที่นั่งอยู่ภายในเรา หมายความว่าพระองค์ทรงมีฐานะที่จะครอบครองอยู่ภายในเรา เทียบดานิเอลบทที่สี่ข้อสิบเจ็ด ข้อยี่สิบห้าถึงข้อยี่สิบหก บทที่ห้าข้อสิบแปดถึงข้อสามสิบเอ็ด ยะสยาบทที่หกข้อหนึ่งถึงข้อแปด วงเล็บสอง การมีพระที่นั่งอยู่เหนือท้องฟ้าที่แจ่มใส คือการยอมให้พระเจ้ามีฐานะที่สูงสุด และโดดเด่นที่สุดในชีวิตคริสเตียนของเรา ในประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของเรา การบรรลุถึงจุดที่เรามีพระที่นั่งอยู่เหนือท้องฟ้าที่แจ่มใสนั้น หมายความว่าเรานอบน้อมต่ออำนาจและการบริหารปกครองของพระเจ้าในทุกสิ่งอย่างสิ้นเชิง อาราบิกสาม ในยะเอสเคลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก ลักษณะของพระที่นั่งนั้นมีรูปลักษณ์ที่ปรากฏเหมือนไพลิน ไพลินเป็นหินที่มีสีน้ำเงิน และสีน้ำเงินเป็นสีของท้องฟ้า ซึ่งบ่งชี้ถึงสถานการณ์ บรรยากาศ และสภาวะฝ่ายสวรรค์แห่งการสถิตอยู่ที่ทำการปกครองของพระเจ้า เอ็กโซโดบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบ อาราบิกสี่ พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะให้พระองค์เองปรากฏเป็นที่ประจักษ์ผ่านมนุษย์ และครอบครองผ่านมนุษย์ พระองค์ทรงประสงค์ให้มนุษย์สำแดงพระองค์ และใช้อำนาจของพระองค์ การช่วยให้รอดที่ครบสมบูรณ์ของพระเจ้า มีเพื่อให้เราได้รับความรอดในชีวิตและเป็นกษัตริย์ในชีวิต โดยพระคุณที่เปี่ยมล้น และของประทานแห่งความชอบธรรมที่เปี่ยมล้น เจเนซิสบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก วิวรณ์บทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้า บทที่สามข้อยี่สิบเอ็ด บทที่ยี่สิบสองข้อสามถึงข้อห้า โรมบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดข้อยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่แปด วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ยาเอสเคลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสอง มีลักษณะเหมือนผืนฟ้า ดูเหมือนแก้วผลึกที่น่าเกรงขาม แผ่กว้างอยู่เหนือศีรษะของพวกเขา ยาเอสเคลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก และบนผืนฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของพวกเขา มีสิ่งที่มีลักษณะของพระที่นั่ง เหมือนรูปลักษณ์ที่ปรากฏของไพลิน และบนสิ่งที่มีลักษณะของพระที่นั่งนั้น ก็มีผู้หนึ่งซึ่งมีรูปลักษณ์ที่ปรากฏเหมือนมนุษย์อยู่เหนือสิ่งนั้น กิจการบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบหก ข้าพเจ้าจึงฝึกฝนตนเองในการรักษามโนธรรมให้ปราศจากบกพร่อง ทั้งต่อพระเจ้าและต่อมนุษย์ เหนือศีรษะของสิ่งมีชีวิตในยะเอสเคลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก มีผืนฟ้าที่แจ่มใส ท้องฟ้าที่แจ่มใส ซึ่งได้แผ่กว้างออกไป แต่ก็มั่นคง เหนือท้องฟ้าที่แจ่มใสนี้มีพระที่นั่งอยู่ คริสเตียนอย่างเราจำเป็นต้องรักษาไว้ซึ่งท้องฟ้าที่แจ่มใสกับองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่ก็หมายความว่าเราต้องมีการสามัคคีธรรมที่ชัดเจนกับพระองค์อยู่เสมอ เราไม่ควรมีสิ่งใดขวางกั้นระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อไม่มีสิ่งใดขวางกั้นระหว่างเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ท้องฟ้าของเราก็จะใสดุจแก้วผลึก และมโนธรรมของเราก็จะบริสุทธิ์หมดจดปราศจากบกพร่อง ในเล็บกิจการบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบหก เราต้องมีภาพลักษณ์ที่ลึกซึ้งต่อข้อเท็จจริงที่ว่าในฐานะที่เป็นคริสเตียนนั้น เราต้องมีมโนธรรมที่ปราศจากบกพร่อง เมื่อไรก็ตามที่มโนธรรมของเรามีการปรับโทษ หรือจุดบกพร่อง ท้องฟ้าของเราก็จะหมองมัว มืดมน และเต็มด้วยเมฆหมอกไปในทันที ในเวลาเช่นนั้นเราควรจะสารภาพความผิดพลาดและความบาปของเราต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อีกทั้งต้อนรับการอภัยจากพระองค์และการชำระแห่งพระโลหิตอันล้ำค่าของพระองค์ ในเล็บหนึ่งโยฮันบทที่หนึ่งข้อเก้าข้อเจ็ด เช่นนี้มโนธรรมของเราก็จะได้รับการชำระให้ปราศจากบกพร่อง เราก็จะกลับมีท้องฟ้าที่แจ่มใสอีกครั้งและมีการสามัคคีธรรมที่ชัดเจนกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยไม่มีสิ่งใดขวางกั้นระหว่างเรากับพระองค์ เลือกอ่านข่าวสาร เมื่อไรก็ตามที่เรามีท้องฟ้าที่แจ่มใสในการดำเนินชีวิตคริสเตียนและชีวิตคริสตจักรของเรา เราก็จะมีพระที่นั่งอยู่เหนือท้องฟ้าที่แจ่มใสนี้ด้วย ในเล็บยาเอสเคียลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบหก พระที่นั่งคือศูนย์กลางของจักรวาลและเป็นที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ เรามักจะพูดถึงการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เราจำต้องตระหนักว่าการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นย่อมอยู่ร่วมกับพระที่นั่งเสมอ องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะมีพระที่นั่งด้วย การสถิตอยู่ของพระองค์ไม่อาจแยกจากพระที่นั่งของพระองค์ได้ พระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ในสวรรค์ชั้นสาม แต่พระที่นั่งของพระองค์ก็อยู่ในวิญญาณของเราด้วย ดังนั้นพระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่กับเราตลอดเวลา ในฐานะที่เป็นคริสเตียนและเป็นคริสตจักรท้องถิ่นทั้งหลายเราทุกคนควรอยู่ภายใต้ท้องฟ้าที่ใสดุจแก้วผลึกและแผ่กว้าง เหนือท้องฟ้าที่แจ่มใสและแผ่กว้างนี้มีพระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเรามีท้องฟ้าที่แจ่มใสเช่นนี้เราก็อยู่ภายใต้การปกครองแห่งพระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าโดยอัตโนมัติ เราควรอยู่ภายใต้การครองอำนาจแห่งพระที่นั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ เนื่องจากเราอยู่ภายใต้พระที่นั่ง เราจึงไม่จำเป็นต้องมีตำรวจหรือศาลมาปกครองเรา ก้าวที่สูงที่สุดในประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของคริสเตียนคือการมีพระที่นั่งอยู่ในผืนฟ้าหรือท้องฟ้าที่แจ่มใสของเรา การมีพระที่นั่งหรือการบรรลุถึงพระที่นั่งนั้นคือการยอมให้พระเจ้ามีฐานะสูงสุดและโดดเด่นที่สุดในชีวิตคริสเตียนของเรา การที่พระเจ้าทรงมีพระที่นั่งอยู่ภายในเราหมายความว่าพระองค์ทรงมีฐานะที่จะครอบครองอยู่ภายในเรา ดังนั้นการบรรลุถึงจุดที่เรามีพระที่นั่งในประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณของเราจึงหมายความว่าเรานอบน้อมต่ออำนาจและการบริหารปกครองของพระเจ้าในทุกสิ่งอย่างสิ้นเชิง เช่นนี้เราก็จะไม่เป็นบุคคลที่ไม่มีพระที่นั่งไม่มีอำนาจและไม่มีการปกครองอีกต่อไป ผู้เชื่อที่ไม่มีท้องฟ้าที่แจ่มใสพร้อมด้วยพระที่นั่งอยู่เหนือท้องฟ้านั้น ย่อมง่ายที่จะละหลวมและปล่อยตัวในการดำเนินชีวิตประจำวันของเขา ในทางกลับกัน ผู้เชื่อที่มีท้องฟ้าที่ใสดุจแก้วผลึกนั้น มีความรู้สึกว่าตนเองอยู่ภายใต้การปกครองและการจำกัดอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถละหลวมหรือปล่อยตัวในทุกสิ่งที่เขาพูดหรือกระทำได้ ผู้เชื่อที่มีท้องฟ้าที่แจ่มใสอยู่เหนือตัวเขานั้น คือผู้ที่อยู่ภายใต้อำนาจและยอมให้อำนาจนี้มาจำกัดและยับยั้งเขาในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการบันดาลโทสะหรืออื่นๆ อำนาจนี้เป็นเรื่องของพระที่นั่ง ไพลินเป็นเครื่องหมายเล็งถึงสภาพการฝ่ายสวรรค์อย่างหนึ่ง ในเวลาที่พระเจ้าได้ปรากฏออกมาในสถานการณ์ที่พิเศษ ไพลินเป็นหินที่มีสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเป็นสีของท้องฟ้า ซึ่งบ่งชี้ถึงสถานการณ์และสภาพการที่มีการสถิตอยู่ของพระเจ้า